ครับก่อนที่สิลงน่องจับปลิงกะ สิ่งที่คาดบ่ได้เลยก็คือ ถุงเท้าครับ ถุงเท้านี่ต้องเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแบบยาวครับ แบบยาวเป็น ใส่กันปิงกันปิงกัน ห้อยบ้านเนี่ยนะครับพวกเปลือกห้อยเนี่ยนะครับ กัน พวกเป็นหญ้าเป็น ไม้นั่นแหละครับ ใส่ถุงเท้าก่อนครับก่อนที่สิลงไป จับปลิงครับ เอายาง ยางหัดนำครับ บ่ให้ตรงไอ้ ตรงถุงเท้าสุดนี่มันมันลูดลงครับ เอายางรัดไว้ครับ แล้วก็ รองเท้าครับรองเท้าเป็นรองเท้ายางมันนี่ครับ ใส่ กันน้ำครับ เพราะว่า นอกนี่มันน้ำไหลครับน้ำมันจะลาบครับ ใส่ถุงเท้ามันกันได้แค่ เปลือกห้อยกับกันปิงครับแต่ว่ากันน้ำว่าได้ครับต้องใส่รองเท้านำครับ ครับพร้อมแล้วก็ ลุยเลยครับ สองตัวครับสองตัว ตัวใหญ่ตัวนึงตัวน้อยตัวนึง อ้าว ตัวน้อยตกแล้วครับตัวไหน ตกไปแล้ว กำลัง เริ่มเข้ามาครับปลิงกำลัง เริ่มเข้ามาครับมองนี้ อ้าว โอ้ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ มองนี้เป็น คะนาครับคะนาควายย่างตาม คะนานี่ครับควายย่างตามคะนามานี้ อันนี้ ผ่านไปนี่ครับ อ่ามาแล้วครับ เนี่ยตัวนี้กำลัง รอแวบๆมาครับเอาจับเอา ใส่ละ ติดมือครับตัวนี้ อ้าวตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาแล้วครับตัวใหญ่มาแล้ว กำลังมาครับปิงกำลังเข้ามาเรื่อยๆครับ อันนี้ตัวบ่ใหญ่ไปเลยครับตัวน้อยตัวนี้ เห็นมาแวบๆครับ อ้าว ตัวน้อยได้กระจับบ่ทันครับ อ่าบ่ได้อีกแล้ว อ่าในสองตัววันนี้อ้าว บ่ได้ถึงสองเลยเอา เอา สวิงสวิงมันยังห่างครับมัน ตักขึ้นมาแล้วมันตัวน้อยถ้าเป็นตัวน้อยแล้วมันจับบ่ทันครับมันรอด ปิงตัวนี้สีแปลกขนาดครับ ตัวนี้ สีสีเขียวครับปิงตัวนี้ เนี่ยสองตัวครับ แตกต่างกัน คนละสีเลยครับ เข้ามาตัวนึงเลยครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่เริ่มเข้ามาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วเห็นบ่เนี่ย กำลังมาครับกำลังมา กำลังมา ตัวใหญ่ครับตัวนี้ มาเร็วครับ มาแล้วครับกำลังเริ่มเข้ามาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วตัวนี้ จับ ตัวใดที่ เห็น มาลอยมาก็ ถ้าจับเอาได้ก็จับเอาเลยครับ บ่ต้องใช้สวิงตัก เห็นแวบๆมาตัวนึงแหละครับเมื่อกี้นี่ แวบไปแวบมาอยู่ ตัวไม่ใหญ่เป็นไดครับ กำลังมาครับ มองนี่ กำลังเริ่มเข้ามาแล้วครับปิงครับ เอา ใส่ละ บ่ได้สัก นะครับตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ได้ไล่ตัวแล้วครับมองนี่ ตัวก็ใหญ่อยู่ครับ กำลัง เข้ามาอยู่เรื่อยๆครับ ควายก็กำลังลงมาครับควายเสียงกระลงกระลง จับเอาครับ ยังไม่ได้ใช้สวิงตัก ตัวนึง อ้าวไปแล้ว เจ้าตัวเมื่อกี้นี้พอดีเห็นตัวนี้มาอยู่ทางหลังครับ ครับตอนนี้ก็ขึ้นจากน่องแล้วครับ ปิงเมื่อนี้ก็ได้ไล่ครับ เมื่อนี้ จนลืมขึ้นครับปกติแล้วจะขึ้นประมาณช่วง สามโมงนี่ก็ขึ้นแล้วครับ เมื่อนี้ ลืม ลืมเพราะเวลาครับได้ปิงไล่ เมื่อนี้ประมาณสี่โมงแล้วครับ อากาศก็เย็นๆสบายครับบ่ฮ้อน ลืมเมื่อยครับ ลืมเวลาอีกปิงก็ได้ไล่อยู่ครับมื้อนี้ครับ ก็ เป็นทางนี้ก็ เดี๋ยวสิ เปิดให้เบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ นี่คือปลิงที่ได้มื้อนี้ครับ ออกมาแล้วครับ เก็บก่อนเด้อครับออกมาแล้ว ได้ ประมาณนี้ครับมื้อนี้ได้หลายอยู่ ครับน่าจะประมาณ สามสี่โลนี่แหละครับมื้อนี้ครับ